สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ กล้องถ่ายภาพความร้อน Thermo Imaging Camera จัดทำโดย นางสาว Arpakorn Boonprasert ช่างอิเล็กทรอนิกส์ สามทับสอง รหัส ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ และความสำคัญ กล้องถ่ายภาพความร้อน หรือเรียกว่ากล้องภาพถ่ายอินฟราเรด สร้างภาพของวัตถุโดยใช้รังสีอินฟราเรดที่ปล่อยออกมาจากวัตถุในกระบวนการที่เรียกว่าการถ่ายภาพความร้อน ซึ่งที่สร้างขึ้นแสดงถึงอุณหภูมิของวัตถุ ทำให้สามารถเห็นรังสีอินฟราเรดและแสดงภาพตามพลังงานความร้อนที่ปล่อยออกมาจากวัตถุ ซึ่งแตกต่างจากกล้องทั่วไปที่จับแสงมองเห็นได้ ทำให้สามารถตรวจจับรูปแบบความร้อนและการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในสิ่งแวดล้อมได้ เทคโนโลยีพื้นฐานของกล้องถ่ายภาพความร้อนได้รับการพัฒนาเป็นครั้งแรกสำหรับกองทัพ อย่างไรก็ตามการประดิษฐ์กล้องจับความร้อนนั้นเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของการถ่ายภาพความร้อน ซึ่งเริ่มขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ โดยเซอร์วิลเลียม นักบินอวกาศผู้ค้นพบแสงอินฟราเรด โครงสร้างภายในนะคะ กล้องถ่ายภาพความร้อนหรือที่เรียกว่าการถ่ายภาพความร้อน เป็นกล้องประเภทหนึ่งที่ใช้เทคโนโลยีอินฟราเรดเพื่อจับวัตถุหรือฉากต่างๆ กล้องชนิดนี้จะตรวจจับและวัดปริมาณความร้อนหรือพลังงานความร้อนที่ปล่อยวัตถุออกมา ซึ่งต่างจากกล้องทั่วไปที่จับแสงที่มองเห็นได้ จากนั้นพลังงานนี้จะถูกแปลงเป็นภาพที่มองเห็นได้ ซึ่งสามารถใช้เพื่อระบุและวินิจฉัยปัญหาต่างๆค่ะ หลักการทำงานมีดังนี้นะคะ ตัวตรวจจับรังแสงอินฟราเรดทำหน้าที่รองรับแสงอินฟราเรดที่แผ่ออกจากวัตถุเป้าหมาย ผ่านเลนส์ของเครื่องมือวัด แล้วแปลงรังสีอินฟราเรดเหล่านี้ให้อยู่ในรูปของสัญญาณทางไฟฟ้า โดยรังสีอินฟราเรดที่ตัวตรวจจับรับไปนั้น ประกอบด้วยรังสีที่วัตถุเป้าหมายแผ่ออกมารวมกับรังสีที่แผ่จากวัตถุอื่น หรือจากสิ่งแวดล้อมสะท้อนออกจากผิวของวัตถุเป้าหมาย ตามทฤษฎีการแผ่รังสีความร้อน The Theory of Thermal Radiation จากนั้นวงจรอิเล็กทรอนิกส์จะทำหน้าที่แปลงข้อมูลที่รับมาจากตัวตรวจจับ และนำไปแสดงตัวแสดงผล ซึ่งอาจจะแสดงผลออกมาในรูปแบบของตัวเลข สี หรือกราฟ กล้องถ่ายภาพความร้อนประกอบด้วยเซ็นเซอร์ชนิดอินฟราเรดหลายตัว แต่ละตัวแสดงผลออกมาในรูปแบบของสีที่แตกต่างกันตามอุณหภูมิของจุดนั้นๆ โดยทั่วไป สีแดงแสดงผลของบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง และสีน้ำเงินแสดงผลของบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำ หรือโทนสีสว่างแสดงผลของบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง หรือโทนสีมืดแสดงของบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำ ผลของแต่ละจุดที่ได้จากเซ็นเซอร์แต่ละตัว เมื่อนำมารวมกันจะประกอบขึ้นเป็นภาพ เรียกว่าภาพถ่ายความร้อน ซึ่งการแปลงรังสีอินฟราเรดที่เซ็นเซอร์ตรวจจับได้ให้อยู่ในหน่วยของอุณหภูมิอาศัยกฎของพังพังลอว์ และกฎของสเตฟาน โบลต์ซมาน หลักการทำงานกล้องถ่ายภาพความร้อน ทำงานโดยตรวจจับพลังงานอินฟราเรดที่ปล่อยออกจากวัตถุและแปลงเป็นสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะถูกประมวลผลเพื่อสร้างความร้อน ภาพที่จะแสดงผลข้อมูลในช่วงของสี โดยวัตถุที่อุ่นจะแสดงเป็นสีสว่างและร้อน และวัตถุที่เย็นจะแสดงเป็นสีเข้ม มาตรฐานทั่วไปในปัจจุบันสำหรับกล้องจับความร้อน จะแสดงวัตถุที่อุ่นขึ้นโดยมีเฉดสีเหลืองส้ม ซึ่งจะสว่างขึ้นเมื่อวัตถุร้อนขึ้น วัตถุที่เย็นกว่าจะแสดงสีน้ำเงินหรือสีม่วง พลังงานอินฟราเรดมีความยาวคลื่นเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดร้อย นาโนเมตร และขยายไปถึงประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตร ความยาวคลื่นที่สั้นกว่านี้เริ่มมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ใช้พลังงานอินฟราเรดนี้เพื่อสร้างภาพความร้อนเลนส์ของกล้องจะโฟกัสพลังงานอินฟราเรดไปยังชุดอุปกรณ์ตรวจจับ จากนั้นจะสร้างรูปแบบที่มีรายละเอียด ซึ่งเรียกว่าเทอร์โมแกรม จากนั้นเทอร์โมแกรมจะถูกแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้า เพื่อสร้างภาพความร้อนที่เราสามารถมองเห็นและตีความได้ กล้องถ่ายภาพความร้อนมีการใช้งานที่หลากหลาย ตั้งแต่การตรวจจับจุดร้อนและไฟฟ้าขัดข้องในเครื่องจักรอุตสาหกรรม ไปจนถึงการระบุฉนวนและการรั่วไหลของอากาศในอาคาร สามารถถือด้วยมือ ติดตั้งบนโดรน หรือเข้าร่วมกับอุปกรณ์และระบบอื่น ๆ ขึ้นอยู่กับการใช้งานเฉพาะ โดยรวมแล้วเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ทำให้เป็นเครื่องมือที่จำเป็นในอุตสาหกรรมและการใช้งานที่หลากหลาย การทำงานของอุปกรณ์การตรวจสอบอาคารสามารถใช้ถ่ายภาพความร้อนเพื่อตรวจจับการสูญเสียความร้อนในอาคาร ค้นหาปัญหาเกี่ยวกับฉนวนและระบบพื้นที่ที่มีความเสียหายจากความชื้น การตรวจสอบทางไฟฟ้าและทางกล มักใช้ในการตั้งค่าอุตสาหกรรมและเชิงพาณิชย์ เพื่อระบุจุดร้อนทางไฟฟ้า ฉนวน หม้อแปลง วงจรไฟฟ้าและตรวจหาปัญหาทางกลในอุปกรณ์ เช่น มอเตอร์ และจุดรั่วไหลของฉนวนความร้อน เอ้ย ปฏิบัติการผจญเพลิงและกู้ภัย สามารถใช้เพื่อค้นหาจุดร้อนในอาคารที่เกิดไฟไหม้ตลอดจนค้นหาและช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในโครงสร้างที่ถูกไฟไหม้หรือมีควัน เหมาะสำหรับเหมาะสำหรับนักดับเพลิงผจญเพลิง เพื่อหาแหล่งกำเนิดของไฟได้ การเฝ้าระวังและความปลอดภัย สามารถถ่ายภาพความร้อนเพื่อวัตถุประสงค์ในการเฝ้าระวังและรักษาความปลอดภัยเนื่องจากสามารถตรวจจับและติดตามวัตถุที่ปล่อยความร้อนและผู้คนในความมืดสนิทได้ การบำรุงรักษาเชิงคาดการณ์ สามารถใช้ตรวจหาและวินิจฉัยปัญหาในอุปกรณ์เครื่องกลและไฟฟ้า ก่อนที่จะร้ายแรงและทำให้ต้องหยุดทำงานซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูง เช่นในโรงงานอุตสาหกรรม ประเภทหรือชนิดกล้องถ่ายภาพความร้อน หนึ่ง กล้องพกพาขนาดกระทัดรัดแบบพกพาที่สามารถพกพาและใช้งานด้วยมือได้ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้ในในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย รวมถึงการตรวจสอบในโรงงานอุตสาหกรรม การตรวจสอบอาคาร และงานบำรุงรักษา การติดตั้งบนโดรน ออกแบบมาเพื่อติดตั้งบนโดรนโดยเฉพาะ ช่วยให้ผู้ใช้สามารถจับภาพความร้อนจากอากาศ ให้มุมมองที่ไม่เหมือนใครสำหรับการตรวจสอบและการสำรวจ สาม ระบบและอุปกรณ์รวมเป็นกล้องที่รวมเข้ากับระบบอื่นๆ เช่น ระบบการจัดการอาคาร ระบบควบคุมเครื่องจักรและอุปกรณ์ดับเพลิง โดยจะให้ข้อมูลอุณหภูมิตามเวลาจริงเพื่อสนับสนุนการทำงานของระบบเหล่านี้ กล้องระดับมืออาชีพ เป็นอุปกรณ์ระดับไฮเอนด์ที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานระดับมืออาชีพ เช่น ในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ การตรวจสอบในอุตสาหกรรม และการใช้งานทางทหาร โดยทั่วไปจะมีรายละเอียดสูงกว่าและมีคุณสมบัติขั้นสูงกว่า เช่น ความสามารถในการวิเคราะห์ภาพและจัดเก็บ ห้า กล้องระดับทั่วไป เป็นกล้องที่ออกแบบมาสำหรับผู้บริโภคและผู้ที่ชอบผู้ที่ชื่นชอบ ดี ไอ วาย โดยทั่วไปแล้วจะมีขนาดเล็กกว่า ราคาไม่แพง และมีคุณสมบัติขั้นสูงน้อยกว่ากล้องระดับมืออาชีพ ประโยชน์ของอุปกรณ์ กล้องภาพถ่ายความร้อนกำลังกลายเป็นที่นิยมใช้ในอุตสาหกรรม ซึ่งถูกนำมาใช้ในการตรวจสอบอาคารว่ามีประสิทธิภาพตรงกับสเปค ใช้ตรวจว่าฉนวนถูกติดตั้งในสภาพที่ดี หาตำแหน่งอากาศรั่วไหล ตรวจสอบการออกแบบโครงสร้างและหาตำแหน่งที่มีความชื้นซึมออกมา ยังมีการใช้งานนอกเหนือจากนี้อีก ซึ่งขึ้นอยู่กับการประยุกต์ของผู้ใช้เท่านั้น โดยทั่วไปในปัจจุบันได้นำมาใช้ในการเพื่อหาสภาพต่างๆ เช่น การเสื่อมของฉนวนในบ้าน หรือวงจรไฟฟ้าที่โอเวอร์โหลด ประโยชน์ของอุปกรณ์ การตรวจสอบสถานีจ่ายไฟฟ้าย่อย การตรวจสอบความร้อนที่สูญเสียในอาคาร การหาตำแหน่งของสายไฟหรือท่อที่มีความร้อน การหาตำแหน่งที่เชื้อราเติบโต การหาตำแหน่งที่หลังคาอาคารรั่ว การหารูปแบบการกระจายความร้อนของท่อไอน้ำ การตรวจสอบแบริ่ง การตรวจสอบการรั่วของฉนวนในอุปกรณ์ทำความเย็น ประโยชน์ของอุปกรณ์ ไม่เพียงเท่านั้น ในสถานการณ์ที่ไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาด กล้องถ่ายความร้อนยังถูกนำมาใช้ในฐานะอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อคัดแยกกลุ่มคนผู้มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ด้วย เพราะการวัดอุณหภูมิด้วยภาพถ่ายความร้อน ไม่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้ชิดเพื่อวัดอุณหภูมิเหมือนกับปืนวัดอุณหภูมิ และไม่จำเป็นต้องเข้าไปไล่ยิงวัดอุณหภูมิทีละคนด้วย ทำให้การคัดกรองผู้คนได้อย่างรวดเร็ว ดิฉันนางสาวอาภากร ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ